สวัสดีสวัสดีครับมื้อนี้เฮาเอารถแห่มาเปลี่ยนคาดใหม่ครับ หลังจากมันออกตัวบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าเฮาก็ใส่ในงานแห่มันก็ต้องออกตัวให้นิ่มๆเนี่ยครับก็เลยมาเปลี่ยนคาดครับมื้อนี้ อยากเฮ็ดให้มันดีครับเพราะว่างานเฮาก็มาเรื่อยๆช่วงนี้ก็เตรียมพร้อมไว้ครับ เตรียมพร้อมรับงานไว้ กับรถแห่ของเฮา ครับมื้อนี้ได้ลือมาแล้วก็กากบาทครับ กากบาทลูกปืนแตกก็เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนกากบาทลูกปืนแตกเลย ให้มันเฮ็ดแล้วให้มันจบไปเทื่อเดียวเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมครับ ว่าเราจะไปซื้ออะไรก่อน ไปซื้ออะไรคาด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้ำดื่มการ์ตูนพาสด้วยนะครับ
หลังจากเราซื้อคาดใหม่มาเราก็จะมาล้างไฟวินครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเบี้ยวแล้วก็แผ่นกดใหม่ครับผมเราก็จะไปให้ นายช่างกึ่งเฮากึ่งให้ครับ ไปเลยครับ ครับจานไฟวินก็รู้สึกว่าเบี้ยวหลายครับเราก็ต้อง เกียร์ออกกึ่งออกให้มันได้สัดส่วนของมันครับจึงจะดีครับผม ครับส่วนจานกดก็รู้สึกว่าบ่เบี้ยวหลายปานใดครับ แต่ว่าเราก็ล้าง ให้มันได้ศูนย์ของมันครับผมล้างมันเพราะว่ามันใหม่มากครับผม ครับหลังจากเราล้างมาแล้วเราก็จะไปขึ้นแท่นเบิ่งครับ ขึ้นแท่นเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดทดสอบก่อนที่เราจะเอาประกอบจริงครับ คือล้างไฟวินล้างจานกด คาดใหม่เราก็ต้องเอาไปขึ้นแท่นเบิ่งครับ ว่าให้รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดครับผมไปชมกันครับ ครับเราก็มาขึ้นแท่นเบิ่งครับเราก็ลองกดทดสอบเบิ่งว่ามันโอเคบ่ก่อนที่เราจะขึ้นรถจริงครับ เราจะบ่ได้เอาขึ้นเอาลงหลาย เพราะว่ามันเอาขึ้นเอาลงมันยากคือกันครับส่วนจะเสร็จนะครับสำหรับคาดมันก็เฮ็ดยากแหน่จักหน่อย ครับผม เป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับ ทดสอบ ครับผมเราก็เตรียมมาประกอบเลยครับ คาดไหม ล่างจานหวีไหมครับ ไฟวินไหมครับบ่แห้งให้มันรู้ไปครับบัดนี้ออกนิ่มบ่ครับพ่อ
นิ่มครับ
โอ้นิ่มครับต่อพอแล้วว่านิ่มครับบัดนี้บ่เดาแล้วครับ ให้แต่เด็กน้อยเดาครับ ไม่ใช่ <laughs> รถบ่เดาครับ <laughs> ครับกำลังประกอบกันครับ อ่าคือรถแห่กับคาดนี่เป็นส่วนสำคัญที่เราพอเนาะ ส่วนสำคัญเลย ในการออกตัวครับ เพราะว่ามัน บ่คือรถทั่วไปปานใดมันได้เลียคาดตลอดครับเลียแบบเลียจนเปียกหมดนะครับ <laughs> ครับผม กำลังประกอบครับเรามีงานตอนเย็นครับ ตอนเย็นบ่ายสามครับ บ้านดงนาคำซิตี้บ้านอ่างเขาเลยครับแห่พระเวทเพื่อนครับ แรงครับผม โอเคครับ แค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ